CHEVROLET COLORADO ตัวยกสูง สามแสน หน่อยๆ รีวิว CHEVROLET COLORADO คันนี้ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด ที่สำคัญเลย สามแสน นิดๆ ก็ได้รถขับแล้วค่ะสำหรับคันนี้เองนะ จะซื้อสดจะงวดได้หมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยไปดูรถกันก่อน ซึ่งเริ่มด้วยสีที่เป็นสีขาวแบบนี้บางเดิมทั้งคันนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดซะด้วย Option เนี่ยน่าสนใจแน่นอน ซึ่งหน้าเขาก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะคะ รถเราไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีแน่นอน แล้วก็รับประกันหลังการขายจากทางโชว์รูมด้วยนะคะ ที่สำคัญต่อมาอีกเรื่องของสรีระอ่าคันนี้เป็นสี่ประตูด้วยเนี่ยสี่ประตู สามแสน รถปีใหม่ด้วยโคตรจะดีนะคะ มีบันไดข้างขึ้นให้ ข้างหลังเองก็โอเคเลยนะ ข้างหลังเองจะมีกล้องถอยให้ด้วย ซึ่งฝังชิปมาจากเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้ โดยรวมภายนอกถือว่าดีเลย สะอาดตา clean clean ใครที่ชอบนะคะ มาได้เลยจีน่าบอกเลยว่า Chevrolet เนี่ยเป็นรถที่คนถามกันมาเยอะมากและถามหากันทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้จัดให้แล้วนะคะ ภายในสวยเวอร์ มาดูกัน คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ โอ้ดีเลยนะ เดิมๆจากโรงงานขนาดนี้นะคะ ตัวมัลติมีเดียฟังก์ชันใดๆก็ใช้งานง่ายค่ะ นี่ มีการเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดสตาร์ทให้ดู คันนี้เป็นเบรก เอ บี เอส นะคะทุกคนคะ โอ้ มีการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วย แล้วที่สำคัญก็จะมีช่องเก็บแว่นตา มีช่องไฟส่องสว่างนะคะ สองจุดคือไฟส่องแผนที่แล้วก็ไฟตรงกลางนะคะ เนี่ยจีน่าว่าแค่เชื่อมบลูทูธได้เนี่ยก็มันไปเป็นไหนๆแล้วนะคะ เกียร์ หก สปีดค่ะ และที่สำคัญคือตัวท็อปสุดของเขาเนี่ย เรามีให้มาครบโหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่ช่วยในการขับขี่ใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะ ช่องเก็บของใส่ของใส่ได้เยอะมาก อ๋อ จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของเบาะ คือเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะสีเทาแบบนี้นะคะ ก็ให้ feeling นึงนะ เบาะสีเทา ภายนอกรถเป็นสีขาวนะคะ matching กันได้ดีค่ะ มาครับผม หัวใจหลักกันบ้างดีกว่า เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี จะเป็นยังไงนะ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ สวยเลย มีป้ายมอกอฟรองมาตรฐานพร้อมนะคะ นี่ไม่ลองไม่ร่อนใดๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตึบแน่นตับนะคะ ดูหัวน็อตได้เลยนะคะ ทุกจุดนะคะ ไม่เคยขันไม่เคยขัน แบบนี้เนี่ยคือเดิมๆนะคะ ไม่มีขันไม่มีร่องรอยของการแกะแงะงัดแกะขันใดๆ เดิมๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครได้รถคันนี้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะคันนี้งบสิริอยู่ที่ สามแสน หน่อยๆเท่านั้นเอง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไง ออกรถได้ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คันนี้ตอนนี้ประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากไปดูรถที่สาขาข้างเคียงเนี่ย ไปที่สาขาลูกย่อยของศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอุบลราชธานีหรือว่าในเมืองยโสธรนะคะ ก็เป็นเจ้าเดียวกันนี่แหละ ยังไงเข้ามาคุยกันได้เลย หรือว่าอยากขอ location ก่อนทักบ้านเขียวได้เลยนะคะ ขอ location หรือว่าอยากจองออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากับฟรีทั่วประเทศค่ะ